สิไปเฮ็ดหยังบ่ต้องไป
โอ้ยเอาไปถิ่มเฮ็ดหยัง ไปหมายน้ำท่วมกันดีกว่า โอ้ย
สิไปไสอีก
ไปคิดเบ็ดเลยเนาะ
สิไปซีดเบ็ดนั่นแล้วเวียกแล้วงานละบ่ถ้วยชามล้างหรือยังเสื้อผ้าน่ะซักหรือยัง
ก็ลบมาจังสิเฮ็ด
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันแล้วก่อนจะค่อยไป
ก็ลบมาก็ว่าจังสิเฮ็ดเนาะ
ลบมาน่ะยามใดสิลบมาสิไปซีดเฮ็ดหยังไปยามใดบ่เห็นได้
ไปเขาเดียว
บ่คราวเดียวดอกไปเอาไปยามใดมีแต่มือแต่หำ สิไปเฮ็ดหยังไปก็บ่ได้จักเทื่อไปนั่งเฝ้าแต่น้ำอยู่หั่น
ก็ให้ข่อยไปแน่
สิไปเฮ็ดหยัง
จะ เจ้าสิจมมีหยังกระเดียกกระดอแท้มื้ออื่นผู้อื่นเขาก็ยังไปกันอยู่นั่นอยู่
ไปแล้วมันบ่ได้เจ้าสิไปเฮ็ดหยังสิไปนั่งเฝ้าเฮ็ดหยังเวียกงานคือบ่เฮ็ด
มันก็สิได้อยู่หั่นล่ะ
มันสิได้มื้อใดข้อยก็บ่เห็นเจ้าได้จักเทื่อดอกหัวสมองเจ้าน่ะบ่มีอิหยัง มีแต่สิไปตกปลาสิไปตกปลากับคันเบ็ดข้างๆ
คันคู่ใจข่อยเนาะ
ลงมา ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้
อิหยัง คนสิไปก็บ่ได้ไป
บ่ต้องไปสิไปเฮ็ดหยังบ่ต้องไป
โอ้ยเอาไปถิ่มเฮ็ดหยัง
แต่ยังว่าบ่ให้ไป ยังสิไปอีกอยู่บ่ วางลงคันเบ็ดนี่
โอ้ว่าสิไปยังสิมาห้ามอยู่
บ่ต้องไป
โอ้ยอิหยัง
สิอีหยังก็ยังว่าบ่ให้ไปสิไปเฮ็ดหยังยังยืนยันว่าสิไปอยู่บ่
ไปแล้วเนาะ
ถ้าเจ้าสิไปบัดนี้คนเด้สิเข้าป่าคือคันเบ็ด
โอ้ยเนาะข่อยยังว่าคนสิไปตกปลา ยังมาห้ามอยู่ก็สิลบ
ก็ยังว่าบ่ให้ไป
ก็ยังว่าสิลบมาเฮ็ดตัว
บ่ต้องไปลงไปเฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยก็ลบมาตกปลาก่อน
ยังยืนยันว่าสิไปอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไปแล้วเนาะ
เจ้าสิลบไปเฮ็ดเวียกหรือสิบ่ลบไปเฮ็ดเวียก
อ๋อข่อยสิไปตกปลาก่อนข่อยก็สิลบมาเฮ็ดเวียก
ถ้าเจ้ายืนยันว่าสิลบไปเฮ็ดเวียกไปนำคนคันเบ็ดเจ้าไปพุ่น
โอ้ยเนาะ
เจ้าสิสู้กับข่อยบ่เดี๋ยวนี้
ไหนล่ะตะปูนมัน
ฮะสิสู้กับข่อยบ่
ก็ยังว่าสิไป
ยืนยันว่ายังสิสู้กับข่อยอยู่แม่นบ่
ไปคือเก่านั่นล่ะยังว่าคนมันมัก
โอ้เจ้านี่ ยังสิไปอีกบ่ ฮะเจ้ายังสิไปอีกอยู่บ่